สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปภาพรวมเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบเจ็ด กันยายน หรือเกิดในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นกันนะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวมค่ะ ถ้าท่านใดต้องการตรวจดวงชะตาส่วนตัวเพื่อความแม่นยำก็สามารถติดต่อนักพยากรณ์ที่ท่านถูกจริตได้นะคะ โอเค อันนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพื่อให้ชาวสิงห์ได้รับทราบว่ามีอะไรที่จะต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อม แล้วมีเรื่องอะไรที่จะต้องขยันขันแข็งเพื่อให้ประสบความสำเร็จหรือเร่งมือได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับในภพตนุของชาวสิงห์เนี่ยนะคะ คุณขึ้นไพ่ freshness สดชื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปด้วยความ เป็นไปด้วยความแบบ ชิลสบายอกสบายใจนะคะ มีเรื่องน่ายินดีที่ทำให้แบบรู้สึกสดชื่นแจ่มใสนะคะ มีความสบายอกสบายใจแหละนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างแต่สามารถที่จะนำมาเป็นประสบการณ์นำมาเป็นเอ่อเรื่องที่ทำให้ชาวสิงห์สามารถที่จะเอาไปต่อยอด เอาไปเป็นประสบการณ์ในการที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องบางเรื่องของชีวิตได้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มาดูเรื่องแรกกันค่ะ เรื่องแรกเรื่องของการงานสำหรับชาวสิงห์ค่ะ นายภพกัมมะคุณขึ้นไพ่ socialization เข้าสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นคือ เดาได้เลย <laughs> ไม่ได้เดาว่าทำนายได้เลยว่าชาวสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องเจองานที่เข้าสังคมเยอะ เจรจาเยอะนะคะ ต้องผูกสัมพันธ์กับคนอื่นค่อนข้างมาก โดยเฉพาะใครที่ทำงานสายปฏิสัมพันธ์นะคะ สายเซลล์ สาย marketing พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะ จะต้องเข้าสังคมกับเพื่อนฝูงนะคะ เข้าสังคมกับคนรอบข้างนะคะ ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายเงี้ยอาจจะต้องหา partner นะคะ ในการที่จะต่อยอดเพิ่มเติมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหรืออาจจะไปเข้างานปาร์ตี้ก็ได้ไม่ต้องมีหุ้นส่วนแต่ว่าต้องไปงานปาร์ตี้งานสังคมนะคะ อย่างเช่นใครค้าขายออนไลน์ก็อาจจะมีการเข้าร่วมอบรม งานขายออนไลน์ TikTok Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะมีส่วนนี้เกิดขึ้นนะในเรื่องของการงานถามว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหมมีแน่นอนค่ะนะคะในเรื่องของการงานเพราะว่าชาวสิงห์เนี่ยพอได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เข้าสังคมได้ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะมีไอเดียออกมาค่อนข้างเยอะนะคะและจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออในในในโลกเราเนี้ยในชีวิตของคุณเนี้ยมันมีอีกเรื่องอีกมากมายที่คุณอาจจะยังไม่ทราบมันมีโปรเจกต์อีกมากที่มันรอให้คุณทำอยู่ได้มันมีสังคมในอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้คุณน่ะได้เรียนรู้ว่าชีวิตนี้ยังมีอะไรอะไรที่แตกต่างไปจากวิถีชีวิตประจำวันที่คุณเคยรับรู้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้เจอสังคมใหม่คุณจะได้เจอ คนที่สนับสนุนงานของคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนงานของคุณ คนที่จะพาคุณไปยังจุดมุ่งหมายได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นชาวสิงห์จะเป็นเรื่องของการเข้าสังคมรับรู้เรื่องใหม่ๆสิ่งใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นผู้ให้เป็นผู้รับเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่นำพาช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีนะคะ โอเค อันนี้สำหรับเรื่องของการงานเนาะ ต่อมาค่ะในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวสิงห์ ชาวสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้ทำบุญนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ช่วยเหลือคนที่ ต้อยต่ำกว่า คนที่ด้อยกว่า ไม่ใช่ต้อยต่ำขออภัย คนที่ด้อยกว่า คืออาจจะมีการบริจาคเงินให้กับ เอ่อ เรียกได้ว่าคือพอคุณเข้าสังคมมานะ มันก็จะมีเรื่องของการบริจาค เช่น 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 ถ้าเอาแบบเล็กๆก็แบบว่าอาจจะได้ซองผ้าป่าเออ อาจจะได้ซองผ้าป่า อาจจะเป็นการบริจาคเพื่อสมทบทุนในการอบรมสัมมนาครั้งนี้นะคะ ตามกำลังศรัทธาหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นการเข้าสังคมในการที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นๆ เช่นมีกิจกรรม แอคทิวิตี้ ในการที่จะไปทำบุญให้ มูลนิธิเด็กกำพร้า ไปทำบุญตามโรงพยาบาลสงฆ์ ไป ไปอะไรต่างๆ เพื่อให้มี แอคทิวิตี้ ในสังคม และมันจะเป็นการบริจาคเรื่องของรายได้ บริจาคเรื่องของผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ เพื่อให้มันเกิด socialization เพื่อให้การบริจาคของคุณ การช่วยเหลือทางการเงินของคุณเนี่ย มันทำให้คุณนะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นมันเป็นความจำเป็นที่ชาวสิงห์เนี่ยจะต้องใช้เงินเพื่อสังคมว่างั้นเถอะ ใช้เงินในการที่จะปูทางเข้าสังคมในตรงจุดนี้จุดนั้นหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ชาวสิงห์เนี่ยเรื่องของการเงินอ่ะไม่มีปัญหานะคะไม่มีปัญหาอยู่แล้วในเรื่องของรายรับนะคะ แต่รายจ่ายจะออกไปทางเรื่องของสังคมค่อนข้างเยอะนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วชาวสิงห์ท่านใดที่มีมีติดขัดปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือก็จะ อันนี้แนะนำชาวสิงห์ไม่ไม่แนะนำเราเตือนเตือนชาวสิงห์บางท่านที่ถ้าหากว่าคุณขัดสนทางด้านการเงินนะแล้วก็ไปหยิบยืมหรืออะไรเงี้ยอันนี้ต้องดูให้ดีว่าเขาคือเขาให้ยืมแบบ อ่ะถ้าเกิดว่ายืมแบบ ยืมแบบปกติพี่น้องกันก็ไม่มีอะไรแต่ว่าถ้ามันมีความเสน่หาเกิดขึ้นมันเป็นการรู้สึกว่ามันเป็นการแบบการยืมที่จะต้องแลกเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ชาวสิงห์อันเนี้ยระมัดระวังนะคะพิจารณาให้ดีๆว่าบุคคลนั้นเอาไว้ใจได้หรือเปล่าเนาะอันนี้เรื่องของการเงินนะคะสำหรับท่านที่ติดขัดแต่ท่านที่ไม่ได้ติดขัดนะคะโฟลว์ค่อนข้างดีค่ะเป็นการเป็นรายรับที่เข้ามาดีแล้วก็ใช้เงินเพื่อการ การเข้าสังคมการทำให้ทุกอย่างให้ธุรกิจของคุณมันราบรื่นไหลลื่นไปได้ด้วยดีนะคะโอเค ต่อมาเรื่องของความรักค่ะความรักของชาวสิงห์ที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนถูกใจหรือไม่ ชาวสิงห์ที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนถูกอกถูกใจนะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องชาวสิงห์จะต้องไปในแบบที่ค่อนข้างแบบ คือดิฉันอยากให้คุณไปแบบ เถนตรงซื่อตรงกับตัวเองแล้วก็คนคนนั้นที่คุณชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันถึงจะไปด้วยกันได้นะคะเพราะมันมีเกณฑ์อยู่ที่คุณอาจจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจแต่ว่าเขาไม่ได้แบบคือเขามาเอาผลประโยชน์จากคุณอะนะคะคือมันทำให้คุณแบบสดชื่นแจ่มใสมีชีวิตชีวานู่นนี่นั่นแหละแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบคุณพูดอะไรเขาก็ยินยอมทุกอย่างเลยจะทำอะไรเดี๋ยวคือช่วงช่วงแบบช่วงข้าวใหม่ปลามันไงช่วงเริ่มต้นอะไรอย่างเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงโปรโมชั่นอย่างที่เขาพูดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ให้ระวังนิดนึงในการผูกจิตผูกใจกับคนที่เพิ่งพบเจอในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะอย่าเพิ่งแบบว่าไปโดนเขาแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าจูงใจด้วยสิ่งอะไรบางอย่างที่จะทำให้ชาวสิงห์พลาดได้แต่เอาจริงๆแล้วคุณอะ ชาวสิงห์อะไม่พลาดง่ายๆหรอกถ้าไม่ถ้าไม่จี้แบบจุดที่แบบว่าเป็นจุดอ่อนของคุณจริงๆนะนะคะชาวสิงห์ก็มีอำนาจเหนือเหนือเพศตรงข้ามอยู่แล้วในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะไม่มีแบบคือเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะคะทำก็อาจจะ ถ้าทำนะมันเป็นการทำโดยที่คุณเต็มใจที่จะให้เขาล่อลวงเอางี้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไปไปอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าเจอคนที่ถูกอกถูกใจให้คุยกันแบบตรงๆซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อกันไปเลยนะคะว่าจะคบกันเป็นอะไรยังไงแบบไหนไปเลยไปทำนองนั้นเลยนะคะสิ่งที่จะต้องเตือนชาวสิงห์ในเดือน กุมภาพันธ์ถึงแม้ว่าในภาพรวมคุณจะค่อนข้าง ค่อนข้างสดชื่นมีชีวิตชีวากับชีวิตดีก็ตามแต่นะคะคือให้ระวังเรื่องของการเดินทางนะคะหรือระวังเรื่องของสังคมที่คุณอยู่นะเพื่อนพ้องของคุณนะคะ จะมีคือถ้าเป็นสังคมในการทำงานเนี่ยไม่มีปัญหา แต่อันเนี้ยพูดในสังคมเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ให้ระวังนะคะมันอาจจะมีเพื่อนบางคนที่แทงข้างหลังไม่หวังดีหวังผลประโยชน์อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าจะมาในเรื่องของการหยิบยืมของเงินหรืออะไรอย่างเนี้ยก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะโอเค เรื่องอื่นๆเรื่องของโชคลาภ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปเรื่องโชคลาภ เรื่องของญาติพี่น้องดิฉันจะบอกเลยว่าเรื่องของญาติพี่น้องเนี่ยคุณคะคุณระวังญาติพี่น้องเจ็บป่วยแล้วชาวสิงห์จะเจ็บป่วยด้วยเนื่องจากความใกล้ชิดเช่นคุณพ่อคุณแม่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่คุณก็ไม่รอดแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วหรือถ้ามีบุคคลในครอบครัวพี่น้องของคุณเนี่ยติดโควิดแน่นอนอันนี้คุณก็เสี่ยงเสี่ยงมากนะคะเสี่ยงมากในการที่จะได้ work from home นะคะได้ทำงานอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ให้ระมัดระวังในเรื่องของ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่จะติดต่อจากคนในครอบครัวมาสู่คุณแค่นั้นเองนะคะนอกนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเรื่องของโชคลาภถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภไหม อืออือ คือ มันมองมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเห็นในเรื่องตรงนั้นสักเท่าไหร่เรื่องของโชคลาภสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคาดหวังในการแบบเอ่อหุ้นจะกรีนจะเขียวปื๋อเลยอะไรอย่างเนี้ยนะคะมันก็มันก็ยากนิดนึงอะไรก็ตามแต่ที่จะได้มาเป็นโชคลาภชาวสิงห์จะต้องทำแบบตรงไปตรงมาค่ะไม่ไม่ไม่แบบมุดดินอะหรือไม่ไปสีเทาๆอันเนี้ยนะคะคือก็จะมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือแบบตรงไปตรงมากับคุณเช่นเดียวกันนะคะอ่ะขออภัยสำหรับเมื่อกี้ชาวสิงห์ที่ยังโสดใช่ไหมอ่ะชาวสิงห์ที่มีครอบครัวส่วน ชาวสิงห์ที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย อ่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงแข็งแกร่งแล้วนะคะมีบุตรหลานแล้วอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะอันนี้ไม่มีปัญหาค่อนข้างที่จะรักใคร่ปองดองช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะสามีไปทางไหนภรรยาไปด้วยภรรยาไปทางไหนสามีไปด้วยไม่มีปัญหาแต่ถ้าท่านใดที่มี ปัญหาในเรื่องของความรัก อันนี้คือคุณยังเอาอยู่นะแต่ถามว่าคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยสมมุติถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับมือที่สามหรืออะไรอย่างเนี้ยนะคะเอ่อคือไพ่ที่มันขึ้นมามันก็ยังแบบมันก็ยังแสดงให้เห็นอยู่ว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณนะคุมเขาอยู่แหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อในส่วนของลึกๆแล้วเนี่ยดิฉันว่าเขาก็น่าจะยังคาราคาซังคือยังไม่ตัดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังคาราคาซังกับมือที่สามอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะถึงเวลานะคะชาวสิงห์บางท่านอาจจะถึงเวลาที่เดือนกุมภาพันธ์จะตัดสินใจในเรื่องของความรักว่าจะเฉิดฉายฉันจะยืนหยัดคนเดียวเป็นโสดนะคะสวยหล่อรวยอีกครั้งหนึ่งเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นมันจะถึงจุดพีคของชาวสิงห์ที่ประสบปัญหาเรื่องของความรักในเดือนกุมภาพันธ์ว่าจะตัดสินใจไปในแนวทางใดนะคะโอเคเพราะฉะนั้นชาวสิงห์เนี่ย ดิฉันให้คะแนนอะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องงานเนี่ยคุณมีคนช่วยเหลือนะคะคุณสำเร็จประสบความสำเร็จมีสังคมที่ดีในเรื่องของการทำงานได้ทำได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้สังคมใหม่นะคะเรื่องของเรื่องของการเงินก็โอเคมีเข้ามาตลอดมีเข้ามาตลอดนะคะมีคนคอยช่วยเหลือคุณตลอดแล้วคุณก็ได้ให้คนอื่นเป็นการตอบแทนเช่นเดียวกันถือได้ว่า ได้รับแล้วก็ได้ให้ในคราวเดียวกันนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพก็แข็งแรงค่ะนะคะแข็งแรงยกเว้นแต่จะติดมาจากคนในครอบครัวนะสิ่งที่จะต้องระวังก็มีแค่เรื่องของเพื่อนฝูงนี่แหละค่ะนะคะเพื่อนฝูงที่คบกันมาหรืออะไรกันมานะคะกับการเดินทางที่อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะเรื่องของการถูกเพื่อนหลอกใช้ถูกเพื่อนแทงข้างหลังหรือด้วยผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่กับเรื่องของอ่าการเดินทางเนี่ยก็ให้เช็ครถราของคุณให้เรียบร้อยนะคะเช็คความ ปลอดภัยของพาหนะยานพาหนะของคุณก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ แต่โดยรวมแล้วไม่ไม่ไม่เรียกได้ว่าแบบไม่มีอะไรที่แบบว่าจะต้องเตือนกันหนักๆนะคะสำหรับชาวสิงห์เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกในภพตนุคุณขึ้นไพ่ freshness สดชื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าภาพรวมเนี่ยไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณชาวสิงห์เนี่ยสามารถที่จะ ดำเนินชีวิตประคับประคองชีวิตของตนตรงของตนเองให้มีความสุขสดชื่นสบายอกสบายใจตลอดเดือนกุมภาพันธ์ได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้ชาวสิงห์ร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเมย์จนจบ แล้วก็โชคดีมีชัยถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ